มาจะเขาให้
โอ้ขอบคุณครับเพื่อน น้องโตโต้ครับ
ขอไฟให้โตโต้โตไฟไฟไฟโตโต้
อ๋อ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเอาเอานี่ไปคืนเขาก่อนนะโตโต้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์พลังจาด้วยครับ
โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับโตโต้พร้อมไหม
ครับครับ ครับครับ
พร้อมนะโตโต้ฮะ เฮ้ยมึงเชื่อป่ะโตโต้ตอนกูเดินเข้ามามันมีอะไรเหมือนเดินเข้าไปอ่ะ
เดินไปเลยครับ
เอาเดินเลยนะ
ใครจะเอา ใครจะเอา
โตโต้
อ๋อ
โตโต้
อ๋อตัวเฮียอะไรอ่ะ
โตโต้อะไรอะไรอะไรนั่งห้อยอยู่โตโต้
โอ้ตัวเฮียอะไรอ่ะ
โตโต้นั่งห้อยขาเลยนะโตโต้
โตโต้ไม่เข้าใจมันคือตัวเฮียอะไรตั้งแต่แรก โตโต้ไม่เข้าใจมันคือตัวเฮียอะไร
แต่โตโต้ที่เราเห็นนี่คือกำลังห้อยเลยนะโตโต้นะ
โตโต้เห็นแล้ว
โตโต้เห็นนะ
ว่า
ผมก็เห็นเหมือนกัน
มันเฮียมาก
มันน่ากลัวมากเลยนะเว้ยโตโต้
ใช่ตอนนี้โตโต้งงมากว่าไอสัตว์นี่เขาตายตรงไหน
แต่มันห้อยอยู่ข้างบนน่าจะตายข้างบนนะโตโต้นะ
คุยเรื่องเดียวกับโตโต้ก่อน
อ่า
โง่แล้วโง่แล้วไปเดินเข้าไป
โอเคครับโตโต้ โตโต้เสียงอะไรอะโตโต้ เข้าไปนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะข้างบนอะ เฮ้ยโอ้ ท้าทายอำนาจ
อะไร
กูทักไม่ยังทำเสียงอยู่เลยเนี่ยได้ยินนะ
ดีครับ
โอเคเข้ามาเลยโตโต้
ครับผม
อุ้ยโตโต้อย่าจับขาโตโต้ โตโต้
เออมานี่ครับมานี่ครับมานี่มานี่ครับ
ฮะ
มานี่ครับ
อะไรอ่ะ
มา
โอ้ย
ไม่ได้บอกใช่ไหมครับ
กูไม่เห็นอ่ะ โตโต้ก็ใจเย็น
ครับผม
กูไม่รู้ว่าใครจับขากู
อืม อืม
ไอ้โตโต้เสียงเหมือนมีอะไรย่ำอยู่ข้างบนโตโต้
อืม
มันเฮี้ยนจริงใช่ไหมวะ
อืม
โตโต้ เสียงอะไรอะโตโต้
อืม
โตโต้ได้ยินเสียงไหม
อืม
โตโต้ไปไหนอะโตโต้
อืม
โตโต้ตอบกูก่อนดิมึงไปไหน
อื
มึงไปเหี้ยอะไรเนี่ย
ม
นี่ เป็นอะไร แจกสเต็ปซิลไหมเหี้ย ฮะ เดี๋ยวเราให้โตโต้พักก่อนนะเดี๋ยวผมเข้าไปเลยกันต่อนะทุกคนนะสวัสดีทุกท่านขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนะ มีให้โตโต้พักก่อนนะครับนะโตโต้ เป็นเด็กใหม่ของพวกเรานะครับผม เฮ้ยเฮีย ยังค่อยอยู่โอ้โหสัตว์โตโต้ออกไปแล้วเฮียเหลือกูคนเดียวเนี่ย เฮียจริงๆเลยสัตว์เดี๋ยวกูขึ้นไป โอ้ย แม่งไอ้เถาวัลย์อันนี้แม่งเป็นอะไรกับกูเนี่ย เดินชนเดินชนเอา เสียงอะไรใครตอบกูเสียงอะไรครับ เสียงจากห้องไหน เสียงอยู่ไหนเออเสียงอยู่สาย สวัสดีเสียงเสียงได้ยินเสียงเดินอยู่บนหัวกู ได้ยินเสียงเดินอยู่สวัสดีทุกท่านนะครับขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับนะ ผมจะพยายามอ่านคอมเมนต์ให้นะพี่นะจะพยายามให้นะพี่แต่บางที ผมเจอสถานการณ์อยู่บางทีผมไม่ได้โฟกัสผมกำลังมองหน้ากล้องอยู่นะทุกคนนะขอประทานโทษด้วยนะแต่จะพยายามนะครับนะ เราได้ยินเสียงมาจากข้างบนนะครับที่ผมเสียงอันนั้นเป็นเสียงที่เลื่องลือมากเป็นเสียงที่น่ากลัวจริงมันเสียงมาจากข้างบนตรงนี้ แต่เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าว้า เฮีย เฮียอะไรโผล่มา ขัน ขัน ขันอะไร นี่ขันเอาไปล้างตูดปะเนี่ย กูไม่ได้ปวดขี้โอ้โหนี่รู้สึกว่าจะเป็นขัน ขัน นี่ขันอะไร เฮ้ย เฮียโอ้โหกูหวดเต็มเลยเมื่อกี้ ตกใจมันมีเฮียอะไรโผล่มามองกูกูหวดเต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหสัตว์ขันทะลุไปแล้ว ขันทะลุไปแล้วทุกคน กูหวดกูเห็นว่ากูกำลังตกใจเลยเฮียใครโผล่ออกมาหวดแม่งเลยเมื่อกี้ โอ้ย หวดสัตว์รอซ้ำรอบสองไอ้สัตว์กูต้องซ้ำ เฮียอะไรออกมาไหม เฮ้ย เฮีย ซ้ำรอบสองสัตว์รอบนี้ หัวติดเลยนะรอบนี้กูเล่นหัวติดเลยนะเว้ย หลังประตูหลังประตู หลังประตู ส่งตีนมาแล้วนะกู โอ้ยถ้าเมื่อกี้นะ ถ้าเป็นผีนะแม่งตายรอบสองทุกคน เสียงอะไรอะ ใครหลังประตูครับ เฮียใครเดินออกมา เฮ้ย พี่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีอะไรเดินเฮียโอ้ โอ้โอ้เดินสวนกูมาเลย โอ้เฮียจริงกูเชื่อแล้วมึงเฮียนเฮีย เมื่อกี้โดนไปสองทีเจ็บเลยนะ มึงจะมาให้กูตกใจดิเฮีย เฮ้ยเสียงอะไรเอ่ย ทุกคนตอนนี้ใครเห็นหมดฝากกดถูกใจให้หน่อยพี่ดูกันจนเพลินช่วยเล็กๆน้อยๆผมนะเมตตาผมหน่อยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยจะกลัวทิ้งว่ะ ที่อะไรนะตรงนั้นอะ นั่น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 มีอะไรมีอะไรชะโงกมองอยู่ทุกคน มีอะไรชะโงกมองเราอยู่ เฮ้ยมึงเห็นจริงมึงออกมาดิเฮ้ย ผมจะส่องนี้ไม่ไปไหนทุกคนผมจะส่องค้างแบบนี่ไง นี่ไงมีอะไรมองเราจริงทุกคนแวบเข้าไปแล้วแวบเข้าไปแล้ว แวบเข้าไปแล้วเจอกูแน่กูกำลังเดินเข้าไป ทุกคนผมส่องค้างแบบนี้เลยซูมกันให้ค้างไปเลย ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับทุกคน ไปค่อยๆย่ำไปย่ำตอกเข้าไปย่ำตอกเข้าไปย่ำตอกเข้าไปค่อยๆย่ำเข้าไปค่อยๆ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 โอ้สัตว์ หน้าประตู หน้าประตูมองอยู่หน้าประตูทุกคน ขออนุญาตเอากล้องกลับมากลับมาดิเฮียกลับมาค้างเหนียวหมดแล้วเนี่ย หน้าประตูหน้าประตูตรงนี้เลยคือถ้าเราเข้าไปยังไงต้องเจอพี่ โอ้อ้าวเฮีย อ้าว สัตว์เอ้ยไม่มีใครเลย เฮียไม่มีใครเลยพี่ เฮียใครยืนที่หน้าประตูอ่ะ เฮ้ยโอ้โห เฮีย ความเฮี้ยนคูณสองมาแล้วความเฮี้ยนทวีคูณมาแล้ว โอ้กูเชื่อแล้วมึงเฮี้ยน ทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปขอกำลังใจช่วยกันแชร์ให้เราหน่อย หน้าประตูพี่ประตูปิดต่อหน้าผมเลยประตูปิดต่อหน้าเลย ก็เหลือแต่ฝ่าเท้ามรณะเนี่ยแหละวะช่วยชีวิตกูไปก่อนนะลูกพ่อนะ ทางไหนอะอ้าวอ๋อไม่ใช่ทางนี้ก็จะเป็นทางนี้แหละ โอ้ โห เหี้ยหน้าประตูเลยสัตว์นั่งรอกูเลยเหรอ นั่งรอกูเลยนะโอ้โห โอ้โหสัตว์พักกูก่อนได้ไหมกูได้หายใจสักนิดหนึ่งก็ได้ ให้กูได้หายใจก่อนได้ไหม โตโต้ผีหลอกกูแล้วโตโต้ โตโต้ แล้วไอ้เชือกอันนั้นนะมันไปไหนแล้ววะไอ้เชือกที่กูเจอ ไอ้เชือกจะตามกูอีกไหมเนี่ย ขอทานโทษขออนุญาตอุ้ย ค่อยๆเปิดนะ จะเปิดเบาๆแล้วนะ เหล็กจะตีหน้ากูไหมเนี่ย ทุกคน เอาของกูคืนมา เอาของกูคืนมา นี่อะไรอ๋อขอบคุณครับ โอ้พร้อมเลยค่ะ นิดเดียว มีส่งให้กูด้วยอะโตโต้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไปเหี้ย กูรู้ว่าเหี้ยแต่แต่ไหนกูมาคนเดียวหรอไม่ได้หรอกเอาหรอกเอาไอ้เหี้ย ให้กูเล่นคาถากับมึงนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูเจออะไร กูโดนอะไร เหี้ย กล้องงอหมดแล้วนึงขออนุญาตปรับสภาพกล้องกลับมาเหมือนเดิมก่อนนะทุกคนนะ รอข้าพเจ้าสักครู่เดียว เมื่อกี้กู กล้องกูลอยเลยเมื่อกี้กล้องกูลอยทุกคนกล้องกูลอย กลับมา กลับมา ทุกคนดูสภาพผมในตอนนี้ ไม่ต่างอะไรจากขอทานเลยนะทุกคนอย่าลืมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนเห็นหมดที่บอกท่านเองนะช่วยกดถูกใจหมุดให้เราหน่อยกดถูกใจหมุดให้เราด้วยนะครับนะอย่าลืมผู้ใหญ่ใจดีกับ แอท วี อาร์ วี ไอ พี ด้วยนะครับผมไป เฮียเมื่อกี้เป็นไรวะ ออกไปต่อไปลุยกันต่อ เฮ้ยเสียงใคร เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย พี่มีเสียงตอบผมว่า เสียงอะไรวะ เฮ้ยใครตรงนั้นอะ ใครอะ เสียงอะไรอะ ใครอะ เสียงอะไรวะ อ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย พี่ เหมือนมีเด็กเหี้ยอะไรไม่รู้จะเอาเก้าอี้มาหวดผมอะพี่ ต่อต่ออ้าอ้าเหี้ยโอ้ โหมาดิเหี้ย รออยู่ โอ้โหพวกมาจะขนาดนั้นแม่กูตั้งหลักเลย เสียงเสียงอะไร สัตว์จะหวดกูเลยเหรอ เอ๊ะมึงไปอาฆาตแค้นใครมาเนี่ย สัตว์ มึงไปอาฆาตแค้นใครมา หึ อะไรเศษอะไรหล่นอะ มึงไปอาฆาตแค้นที่อะไรมาเนี่ย อ้าวอ้าวหวดกูแล้วหวดกูแล้ว ไอ้เหี้ย มึงสิงเก้าอี้เหรอมึงโหดขนาดนั้นเลยเหรอน่ะ ไอ้เหี้ย แม่งหูมาหวดกูเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยหัวแตกแล้วน่ะ ไอ้สัตว์โหดหัวโหดที่หัวจังโหดอย่างเหี้ย มึงเหี้ยเลยเนี่ย สายทางนี้กูบ้างแหละ ทางนี้กูบ้างแหละโอ้ยขากล้องหักแป๊บนึงพี่ขออนุญาตถือขากล้องดีๆก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไป ไป ใครจะหวดกู ไอ้โอ้โอ้เหี้ย พี่ มีไม้หวดผมว่ะ ไอ้สัตว์ กูรู้ว่ามึงเหี้ยนไอ้เหี้ยกูไม่ได้ได้เหี้ยอะไรมาเอ้ย ใคร ใคร ใครหวดออกมาจากไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ มีอะไรกำลังหวดผมอยู่อะ เฮ้ย อ้าว สัตว์ลอยมาเลย ลอยออกมาเลยพี่ โตโต้ก็ผีหลอกผมก็โตโต้ อ้าวสัตว์มายังไงอะไอ้เหี้ยเฉียดหัวกูไปนิดเดียวเองอะ เฮ้ยเสียง เสียง เสียง ทีนี้ตากูบ้างละ มีตะปูปะวะหวดแม่งเลยสัตว์ ทีนี้ของกูละ ทีนี้ของ เชี่ยอะไรวะเฮ้ย เชี่ยอะไรหน้าประตูอะ ทีนี้ของกูละ เอาให้รู้เลยเฮีย แม่งตายแล้วตายอีกท่าน ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย กูไม่ได้ตั้งหลักเลยน่ะ กูเห็นแล้วกูจ้วงเลยนะ กูไม่สนนะว่ามึงจะเฮี้ยนมากแค่ไหนอะ มึงทำร้ายกูกูก็ทำมึงนะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรมาจากข้างหลังกู เฮ้ยอย่านะเว้ย นี่กูลงอาคมไปแล้วนะ โดนทีเดียวนี่มึงเกิดใหม่ได้เลยนะเว้ย มึงดูกูไว้นะ ว่า ใครเปิดพัดลมอ่ะเฮียกูบอกไม่มีพัดลมเปิดทำไมเนี่ย ร้อนอย่างนี้ใครเปิดพัดลมอ่ะ มีสวิตช์ด้วยทุกคนแต่ไม่มีพัดลมนะ มือใครพี่ผมถือนี่อยู่อ่ะเฮียมือใครอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายเฮีย มีสองแต่กูมีหนึ่งเฮ้ยหวดกูแล้ว หวดกูแล้วโตโต้ครับผมต้องทำลายร่างกายครับโตโต้ เฮียมันมีอาวุธด้วยอ่ะ ไอ้มาแล้วไอ้มาแล้วเฮีย มาแล้วพี่ อยู่หน้าประตูเลยพี่อยู่หน้าประตูเลย เฮ้ยเฮ้ย ใครหวดกู เฮ้ย เฮ้ย มึงแฝงตัวอยู่เหรอ แน่จริงมึงออกมาดิเฮ้ยมึงออกมา มึงอยู่ตรงไหนมึงออกมา มึงออกมาเลยเฮียเดินอยู่นี่วะ มามึงเฮียนมากใช่ไหมเฮียนมากก็ขอให้ออกมาออกมาเลยโอ้ โหเฮีย ทำไมสายตาข้างนอกกูไม่เห็นวะแต่ในกล้องกูเห็นชัดเลยวะ กูต้องมองจากในกล้องแล้ว เสียงเดินอยู่บริเวณผมเสียงเดินเสียงเสียงเดินอยู่บริเวณผมเลยพี่ เฮ้ย เฮียอะไรแวบกูวะ เฮียอะไรแวบกูวะ อะไรเดินตัดกูไปวะ มีทางออกให้กูสักทางไหมเนี่ยเฮียนี่ออกไปไหนเนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์ลงไปชั้นสองเลยนั่นน่ะเฮียอะไรลอยมา เฮียเมื่อกี้เกือบเดินลงไปแล้วเดินลงไปนี่กูไม่ต้องมีชั้นหนึ่งเลยนะไปทะลุข้างล่างเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรลอยลงไปวะ เฮ้ย เฮียอะไรอะ เฮียอะไรพุ่งมาจากข้างหลังกูอะ เฮ้ย เฮ้ยมันใครอะ คืออะไรวะ ทุกคน เฮ้ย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 พี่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  เริ่มเฮี้ยนขึ้นทุกทีแล้วนะ มึงจะเฮี้ยนเกินไป นั่นนั่น เอ้ย เฮียตกใจหมดเลย เฮีย มึงจะเฮี้ยนเลยขนาดนี้เนี่ย แน่จริงมึงออกมาข้างหน้ากูเลยมานี่มาออกมา กูรออยู่เนี่ยไม่ได้ที่มึงออกมา เฮ้ยเฮียใครยืนตรงหน้ากูเลย พี่ กูไปท้าทายเขาไอ้เหี้ยเขาออกมาจริงแล้วเนี่ย ช่วยออกมาหลอกแบบซอฟๆหน่อยได้ไหมครับพี่ ผมรู้ว่าพี่เหี้ยจริงๆครับที่นี่ โอ้ย เหี้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ได้ตั้งหายใจเลย ไม่ได้มีเวลาให้กูหายใจบ้างเลยเหรอ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยประตูก็ปิดอีกอ่ะ เฮ้ย ไปต่อไปกันต่อทุกคน มันจะเฮียอะไรขนาดนี้วะ กูไปทำอะไรเฮ้ยเสียงอะไรมันมีอะไรไต่อยู่ข้างบนนะทุกคน ให้กูได้พักบ้างเลยนะ ออกกันต่อ เฮ้ย เฮียอะไรวะ เฮียอะไรเดินตัดหน้ากูไปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ปรากฏร่างปรากฏกายหน่อยนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮีย ตีนใครอะ เฮียตีนใครวะ เหมือนมีใครเดินตามกูเลย ทุกคนพี่เหมือนมีใครเดินตามผมอะ เฮียตีนดำๆเมื่อกี้ เฮียแน่จริงตามกูมาดิ สัตว์เฮียอะไรจัง มึงตายห้องไหนวะสรุปอะ ใช่ห้องนั้นไหม ห้องที่มึงปีนประจำอะ หึ ไม่ใช่ตามกูวะ เฮ้ย เฮีย ไม่ตามกูจริงวะ สัตว์ ไม่ตามกูเฮียตามกูมานี่เลยสัตว์มาทางตันเลยกูเนี่ย หึ เฮีย ตามกูไม่เลิกเลยสัตว์เอ้ย ไม่มีแล้ว โอ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้าข้างหลังเลยเหรอวะ ท่านขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะพี่นะ เฮ้ยใครพูดอะ ทุกคนมีเสียงพูด ไม่ใช่เสียงกู ใครพูดวะ เฮ้ย เสียงสัตว์ไม่ใช่เสียงกู ใครพูดวะ เสียงพูดอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยพี่ เสียงชัดจริงๆ กูจะถีบออกไปแล้วนะ เฮ้ย ไอสัตว์กูเนี่ยชื่อแนทแล้วมึงใครเนี่ย เฮ้ย พี่มีเสียง ผมได้ยินเสียง กลับที่อะไร กูมาคนเดียวไม่ต้องกลับกับกู กูกลับบ้านเองได้ โอ้โหไม่ต้องมาอยู่กับกูหรอกไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูก็เป็นภาระกูอยู่แล้วเนี่ยภาระตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยมันมาเป็นภาระกับกูอีกเหรอเนี่ย ทุกวันนี้กูยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ย ช่วยได้จริงเหรอ ช่วยให้กูถูกหวยหน่อยได้ไหม กูจะได้ไปท้ายทีเนี่ยไอ้เหี้ย กูคุยกับใครเนี่ย เฮ้ย พี่เสียงอะไรพี่ได้ยินปะ เฮ้ยทุกคน ผมได้ยินเสียงว่ะ เหมือนเขาให้หวยเราอะพี่ แต่เสียงอันนั้นอะ แม่ง ที่ผมได้ยินนะพี่แม่งเสียงตรงกับเหมือนเหมือนที่ผมใส่เสื้ออยู่เลยพี่ดูดิ พี่ดูนะ ที่ผมได้ยินเสียงนะพี่ ที่ผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นเขาบอกมาเลขศูนย์สามแต่ที่ผมใส่เสื้ออยู่นะพี่นะ เห็นพี่ อ้าวเชี่ย สงสัยมันคงเอียง เสื้อตรงกับที่ผมใส่เลยเลขนั้น ดันคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยศูนย์สามเดี๋ยวกลับไปย้อนดูให้ เชี่ยได้ยินเสียงชัดเลยว่าเหมือนเขาบอกเลขนี้ผมอะพี่ จริง ขออนุญาตตั้งขากล้องให้ ใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ ใครอยู่หน้าประตูอ่ะเฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮียใครเดินเข้ามา ไอ้สัตว์ ใครเดินเข้ามาวะ เฮ้ย ไอ้หัวกูยังหลอกกูคุยกันเนี่ยไอ้กูแทงก่อนดิไอ้เฮียกูออกจากที่นี่ได้ด้วยดิ เฮียอะไรวะ เฮียอะไรกันเนี่ย อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ใครถือกล้องให้กูวะ เฮ้ยพี่ เมื่อกี้กูไม่ได้ถือกล้องใครถือกล้องให้กู ชิบหายแล้ว ออกมาหากูแล้วนี่มึงอยู่กับกูตลอดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย พี่เมื่อกี้ผมไม่ได้ถือกล้อง มีใครถือกล้องกูวะ เอา เอาเลยเฮีย กูไม่เอาแล้วเฮียโอ้ย ไม่ได้ไอ้สัตว์กูมีสปอนเซอร์ไอ้เหี้ยของกูคืนมาก่อนไอ้เหี้ยแม่งถือใจดีถือกล้องให้กูด้วยไอ้สัตว์ ทำไงก่อน เฮ้ยใครวิ่งตามกูมา ใครตามข้าพเจ้ามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มึงจะไปส่งกูถึงที่เลยเหรอเนี่ย ให้กูออกก่อนได้ไหมอ่ะ อีกนิดเดียวกูถึงบันไดแล้วนะเว้ย ให้กูออกก่อนเนอะออกจากตรงนี้ได้ได้ก่อนนะพี่นะ ขอกำลังใจ ทุกท่าน เดี๋ยวเรา ขอออกจากตรงนี้ก่อน มันเริ่มทวีคูณความเฮี้ยนขึ้นทุกทีแล้วเนี่ย กูรู้ มึงรอหลอกหลอนกูอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ อะไรแบบแบบกูวะ อะไรแบบแบบผ่านกูไปวะเมื่อกี้ พี่ มันเริ่ม ไม่มาชอบกลยังไงยังไงไม่รู้มันเริ่มตาแหม่งตาแหม่งยังไงไม่รู้ ขออนุญาต ตั้งหลักแป๊บพี่ สัตว์แม่งใจดีด้วยเฮียถือให้กูด้วยสัตว์มึงเฮียแรงหนายังไงทุกท่านนะครับโอ้โหสัตว์ปิดทางออกกูเลยเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยเฮียยังตามกูมาอีกเหรอเนี่ย